สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 29 ตุลาคม 2565 นะคะ เวลา 11 นาฬิกานะคะ จากช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ ตอนนี้ยายจินจะพา FC ไปเที่ยวที่วัดไทลื้อ วัดหนองแดงนะคะ อยู่ที่ตำบลเปืออำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ชมบรรยากาศเราเป็นประมาณไหนนะคะ ไปเลยนะคะ ตอนนี้ยายจินอยู่หลังวัดนะคะ นี่อันนี้ยาลาไพศาลยกมือพี่ออนคุณเลินยกมือทักทาย FC นะคะ ฮัลโหลนะคะ อันนี้ผู้นำเที่ยวรุ่นเก่านะคะยกสองมือเป็นมัคคุเทศก์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านโบราณนะคะ โบราณไทลื้อนะคะ
บนเนอะมีอะไรที่เป็นโบราณ
มีอะไรหลายอย่างให้เราชมนะคะ ร่มรื่นนะคะ เย็นสบายตานะคะ
ที่ไกลเขาอธิบายครบเลย
ออกจากบ้านยายจินมา1 กิโลแค่นั้นเองหน้าโรงเรียนเชียงกลางนะคะ
มีเสา
มีมัคคุเทศก์นำเที่ยวด้วยนะคะ
มีหิ้ง
นะคะ
หิ้งปูจาหิ้งผีปู
ไปละ
เนี่ยขึ้นไปก็จะเห็นของโบราณ
จะมีต้นไทรนะคะ ต้นไทรสวยงามมากเลย เดี๋ยวจินจะมาเดินมาอยู่ ทางเดินปากทางเลยนะคะยายจินเอา ขาจับอันใหม่มานะคะ ต้นโพพันปีนะคะ อันนี้เป็นต้นไทรนะคะ เป็นร่มโพร่มไทรนะคะ ตอนนี้ยายจินอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นบ้านถ้าจะว่าก็เป็นบ้านนอกนะคะเนาะ มันจะเงียบๆนะคะ วันนี้ไม่มีผู้คนนะคะ อยู่ติดกับทุ่งนาเลยนะคะ บริเวณรอบๆของวัดนะคะยายจินก็พาญาติแม่สามีมาเที่ยวกันนะคะ อันนี้เป็นต้นโพต้นไทรของวัดนะคะ ต้นไทรนะคะ วัดหนองแดงวัดไทยลื้อนะคะ เดี๋ยวเราเดินกันไปนะคะ ตามไปด้วยกันเลยนะคะยายจินจะเดินช้าๆไป
ตั้งแต่2330
เริ่มต้นจริงๆหมู่บ้านคือหมู่บ้านเนี้ยที่หมู่บ้านข้างบนมันเกิดที่หลัง
ไปเราเดินกันไปเลยนะคะ
เกิดที่หลัง
ดูต้นโพต้นไทรสวยงามนะคะ
บ้านเก่าบ้าน
เออร่มรื่นนะคะ เดี๋ยวเราเดินกันไปเลยนะคะ ภาษาแล้วกระเป๋าแขวนด้วยนะ ใครชอบความสงบก็มาเที่ยวได้นะคะ ที่วัดหนองแดงนะคะ เดี๋ยวเราต้องเดินนำหน้ากันไปนะคะ อันนี้ก็มีซุ้มนะคะ มีทุ่งนานี่มีป่าเขาด้วยนะคะ เดี๋ยวยายจินจะยืน ไม่รู้จะภาพจะประมาณไหนนะคะ อันนี้ก็สามารถเซลฟี่ได้นะคะ อันนี้ก็เซลฟี่ได้นะคะ เช็คอินนะคะ
มันจุดเช็คอินไว้เยอะเลย
นี่ถ่ายรูปมีเยอะแยะนะครับ
เอา ไปไหม
ตรงนี้อีกวัดนึงเหรอ เป็นพระเนี่ย
อยู่ติดทุ่งนาเลยนะคะ
นี่ กฐินด้วย อาจารย์นะ
นั่งบนนู้นน่ะนั่งบนนี้อันกลางเนี่ย
เออ
เช็คอิน
ก็วัดหนองแดงเชียงกลางอย่างวัดน่าน
ไม่ถ่ายแม่เลยถ่ายแต่เมียเรา
เอานั้น ต้องเข้ามาสิ
ถ้ามาสัก2-3 โมงนี่จะแดด
เย็นดีนะคะ ไม่ร้อนนะคะ
ลุงสารก็อยู่ในนั้นนะ
นะนี่มา
ทำไมอ่ะ
เห็นป้ายไหม
เอานี่ออก
อันนี้รวมญาตินะคะ
วางมือวาง
แม่เอาแม่สามีมาเที่ยวกันนะคะ เป็นจุด
ครอบครัวใหญ่
เช็คอินนะคะ ที่วัดหนองแดงนะคะ
หน้าใหญ่กว่านี้อีก
เออ เดี๋ยวน่าจะ
เดี๋ยวหน้าจะมาจากกรุงเทพอีก
ครอบครัว
ครอบครัวหนึ่ง
ไผมาก็ม่วนไผม่วนก็มา
ไปไม่ถูกมาไม่ถูกก็มาดูที่ช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ อยู่ที่วัดหนองแดงตำบลปืออำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะ
ใจร่ำรวยเงินทอง
มีความเงียบดีนะคะ
ตัดนี้คนอยู่บ่อตุก คือ
อันนี้เขาเรียกว่ามีตุงนะคะ
ตรงนี้ คนที่มาอยู่ ไม่ลำบาก
ตามพศเกิดนะคะ
สุขใจอย่างโต๊ะ
ก็จะเป็นของโบราณโบราณนะคะ อันนี้มีไซดักปลานะคะ มีลุนข้าวนะคะ เขาก็มีโชว์ให้เราดูหลายอย่างนะคะ ตรงนี้ก็มีมุมอีกนะคะยายจินว่าหลังห้องน้ำนะคะ อันนี้เขาก็บอกยินดีต้อนรับนะคะ ดูอย่างธรรมชาตินะคะ สวยงามนะคะ
เต็มละ
เข็มสี่เข็มผมจะห้าเข็มยังเป็นเลย
ลูก ลูกสาวลูกบ่าวหลานเลนเป็นมีกระย้ายก็เป็นนี่อันนี้ต้นเทียนนี่ หมอจิ๊บที่ถ่ายต้นเทียนเขาบอกยัง
เจ้า อ๋ออันนี้ต้นเทียนนะคะ
ต้นเทียนเอามานี่เอาดอกมาด้วยนี่มีดอกด้วยนะ
ก็ออกดอกพอดี
เอาแล้วก็นี่คือเทียนเนี่ยนี่เทียนเนี่ย
มีดอก
ต้นเทียนนั่นแหละ
เออเนี่ย
ต้นเทียน
ดูเทียนเดี๋ยวยายจินจะส่องให้ดูนะคะ
เอาดอกด้วยมีดอกสีขาวบอกเขาว่าดอกสีขาว
เออมัน เหมือนเทียนจริงเลย
ดอกเขาจะเป็นสีขาว
นี่ดอกมันจริงๆไง
เออ
ฝักว่าเขาจะเหมือนเทียน
ผักก็กินได้
ผักกินได้เหรอ
กินไม่ได้หรอกจ้า
ดอกสีขาวในไพศาล
นี่
รายการ
ดอกสีขาว
ตามอำเภอจันทร์อ่ะ
โอ้นี่นะมาเทียบที่นี่นี่เหมือนเทียนเลย
ฝรั่งมายายพูดไม่เป็นยายเขานี่มาเทียบ
ดอกสีขาว
What did this อะไรเทียนอะไรคะ
ต้องถามหมอจีนนู่น
candle
ไอ้ candle
Candle
เขาบอกว่า candle candle อ่ะ
เอา candle นะคะ
อันนี้พูดภาษาไทยไม่เป็นฝรั่งมายายอันนี้มาเทียบให้เขาดู
Candle ต้นเทียน
นี่
ต้นเทียนนะคะ
โอ้เกิดมาเพิ่งเคยเห็น
ต้นเทียนพระพุทธเจ้า
มันมีดอกมันมีนั่นมันก็ย้าย
นี่
พันมัน
เออ
ต้นน้ำเม็ดข้างในมันเนี่ย
ยายมันเหมือนเทียนไอ้ลูกมันเหมือนเทียน
ต้นเทียนนะคะ
สุกนี่
กินไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
กินได้
กินไม่ได้
กินได้ดูในรายการนี่
ฮะ กินได้เหรอ
มันจะออกหวาน
อ๋อ
แต่เขาไม่ได้กินเยอะแค่แต่
ยายนี่ต้นอย่างนี้ยาย
ใช่ใช่
ต้นแล้วฝัก
ยายหอมนี่ต้นอย่างนี้
ต้นเกล็ดพญานาคเจ้า
ต้นเกล็ดพญานาคนะคะ
เกล็ดพญานาค
มันก็เหมือนจริงๆนะคะ
พญานาคอยู่ในน้ำ อันนี้
นี่แสดงว่าพญานาค
ต้นเกล็ดพญานาคนะคะ
เกล็ดมันอยู่เกล็ดมันอยู่บนบก
แล้วทำไมจะได้ลูกมันนะ
เมล็ดข้างในแต่มันหนุ่มอยู่
อันนี้เกล็ดพญานาคนะคะ
เกล็ดพญานาค
มีเม็ด
เดินทางต่อไปนะคะมุ่งหน้าไปสู่ต้นโพ นะคะ
นี่ไปดูภาพสามมิติ
ไหนนะยาย
ไหนเห็นเหมาะเดี๋ยวจะอธิบายฟัง
แสดงว่าเขาต้องปลูกตรงนี้เลย
ยายจะเล่าให้ฟัง
อันนี้ต้นปาล์มขวดนะคะ
ทำโครงการแล้วไง
ปาล์มแชมเปญนะคะ
เอาแม่ขึ้นตรงนี้ แล้วก็เอารถเข้าไปทางโน้นรอ
ต้นปาล์มแชมเปญ
เราไปดูภาพสามมิติ
บ้านยายจินก็มีนะคะต้นปาล์มแชมเปญ
เอาแม่
ยายจินต้อง
เดี๋ยวก็เอารถมาก็ได้ถ้าเป็นมาได้
โอ้ต้นนี้คือต้นอะไรวะเนี่ยสวยจังเลยเนี่ย
อันนั้นเขาเรียกว่าดอกพวงแสก
บ้านเราก็มีเลยเยอะแยะ
เอารถมาเอารถมา
กินได้นี่ดอกแขแสดเนี่ย
ต้น
แค่แสด
ดอก
กะ
แสด
เอาเลยไหนดูซิจะถ่ายหน่อย
มันเหมือนแคเลย
เรียกแค่แสด
เอาเลย ยกมือทักทายหน่อย
ฮัลโหล
Hello good afternoon
โอ้ very good แคแสด
ยายมันมีต้นมันกันนี่
ต้นมะฮันนู้นเป็นเครือหันไหน
แต่หัน ต้นมันเป็นเครือ
นั่นน่ะ
นี่
อ๋อนี่ยายเห็นต้นไม้ประหลาดอีกแล้วนะคะ
แคแสด
แค่แสดนะคะ
เราก็ไปนี่นะแม่เดินไปนี่นะเลย
สีส้มนะคะ
อันนี้ก็เพชรสังฆาต
เอาจ้ะ
เพชรสังฆาตมีแคลเซียมสูงมากเดี๋ยวใครจะเป็น
เยอะแยะเลยนะคะ
เกล็ดพญานาคไหมล่ะ
ท้ายแล้ว อันนี้ก็ต้นข้าวอีบา ต้นเฟิร์นข้าหลวงกับเฟิร์นอย่างก็เป็นนี่
ข้าวห่ออีบา
ข้าวห่ออีบา
มันติดอยู่กับต้นสาระ
เป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งนะคะ
นี่ต้นสาระต้นใหญ่นี่
ต้นสาระเนี่ยต้นสาระ
ต้นสาระนะคะ ติดกับต้นสาระนะคะ
ต้นสาระ อ้าวมาข้างในเลยนะ
ถ้าคนบ่ดีก็ไร้สาระ
<laughs> คนได้สาระ
มีปาล์มแชมเปญด้วยนะคะ
อ้าว
สุขไหน ใด สุข
มาพร้อมกัน
ได้ เมื่อปล่อยวาง เดี๋ยวไปดูภาพสามมิตินะคะ
เอามาขึ้นมาพร้อมกันเลยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังจะมีเรื่องเล่า
ภาพสามมิติ
ถ้าเล่าแล้วก็ถ่ายรูป
ลงไปไหม หรือจะขึ้นรถ ฮะ
อันนี้เป็นงานฝีมือ คนเล่าหายไปไหนไม่รู้นะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ได้
เอายกขาดูขาด้วย
ที่วัดหนองแดงนะคะ สวยงามนะคะ สงบร่มรื่นนะคะ
เอาถอดรองเท้ากันคุณแม่
นี่ก็อีกมุมหนึ่งยายจิน บรรยายไม่ถูกนะคะ ให้ดูภาพนะคะ
เดี๋ยวกันเนี่ยเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังเดี๋ยวรอก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอารถให้เปิดมานั่งเอารถให้เปิดนั่ง เอารถมาเอารถมา
เอารถขึ้นได้เหรอคะ
ได้ได้เอารถมาเอารถมา เมื่อยคงจะเมื่อยกลัวเขาเมื่อยกลัวแม่เมื่อยเอาขึ้นมาเด้อเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ไม่เป็นไรค่ะ
เร็ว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 
สำหรับคลิปนี้ยายจินคงต้องจบไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราทำคลิปต่อไปนะคะ
เอาแม่มาเลย
อันนี้ก่อนนะคะสวัสดีจ้า
เดี๋ยวถ้าเราจบ